นักเรียนรู้ไหมคะว่าตอนนี้ประเทศไทยของเราเนี่ย คือสมัยแต่ก่อนเนี่ย50 ปีที่แล้วเรามีป่าไม้เท่าไหร่ รู้ไหมคะ
ไม่ทราบ
ไม่ทราบคุณต้นให้คำตอบหน่อยสิ
ง่ายๆ300,000 ไร่
โอ้เลย300,000 ไร่
เยอะจริง
จริง
แล้วตอนนี้เหลือเท่าไหร่คะนี่
เหลือเท่าไหร่คะครูต้น
แค่170,000เองนักเรียน
ห้วย เอ้า มันก็เป็นยังซี่อีหลีบ่มันเป็นแต่เสื้อ
ฮะไปมาได้จังไหนแล้วนี่นะคนเขาเจ้าไปสิมาใส่
เอาครูถามก่อนนะคะว่าผลกระทบที่เกิดจากป่าไม้ถูกทำลายเนี่ยมีอะไรบ้างเอาตอบเลยทีละคน
น้ำท่วมค่ะ
ไฟไหม้ค่ะ
โลกร้อนค่ะเรื่องกระจกค่ะไฟแรง
อะไรคะ
คาร์บอนไดออกไซด์ครับ
สิ่งที่พวกเรากำลังมาทำวันนี้คืออะไรคะ การอนุรักษ์ธรรมชาติ
แต่ครูว่าถ้าเราจะอนุรักษ์มันเหลือน้อย มันอนุรักษ์ไว้มันก็ไม่เพียงพอกับมนุษย์ที่มันมีที่คนเรามันมีเยอะมันไม่พออยู่แล้วอนุรักษ์อย่างเดียวไม่ได้เราต้องปลูกเพิ่ม เพราะว่าพื้นที่เรามันหายไปเข้าใจไหมครับ
ค่ะ
ทีนี้ถ้าเราจะมัวอนุรักษ์ของที่มีจำนวนน้อยจำกัดไม่ได้ มันต้องทำเพิ่มเติมโดยเริ่มต้นจากที่พวกเราต้องเป็นแกนนำของโรงเรียนแกนนำของชุมชนในพื้นที่ตรงนี้ ซึ่งหนองคายมันเหลือน้อยแค่ 27% เองใช่ไหมจากแต่ก่อนมี 50% อ่ะแล้วพวกเธอจะต้องเล่นกันอย่างนี้เหรอ
ไม่ค่ะ พวกเราจะไปสำรวจป่านะคะเย้
พวกเรากลุ่ม
We Love You Plant ลุย
โชคดีนะคะเด็กๆ
นี่คือความตั้งใจของครูต้นและครูจอรี่ ครูพี่เลี้ยงไว้ใสที่เห็นความสำคัญของผืนป่าที่ลดน้อย และผลักดันน้องๆกลุ่ม We Love Your Plant โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 27 จังหวัดหนองคาย ให้ลุกขึ้นมาดูแลพื้นป่า ไม่ให้โดนทำลายไปมากกว่านี้อีกแล้วครับ โดยเริ่มต้นจากการทำโครงการสวนป่าน่ารู้บริเวณโรงเรียนของน้องๆนั่นเองครับ
กันที่ใจ เรื่องเล็กเรื่องใหญ่ ก็ไม่มีปัญหา จะทำอะไรก็ว่ามา
จากธรรมชาติเนาะที่มันก็มีเยอะแยะหลากหลายในพื้นที่โรงเรียนเราแต่ถ้าเรามาเลือกตรงนี้เนี่ยเห็นไหมอย่างต้นไม้ต้นนี้มันก็ยังเจริญเติบโตมันก็จะเป็นต้นไม้ใหญ่ในอนาคต แต่ถ้ามองนักเรียนมองไปตรงนั้นเห็นไหมมันมีกล้วยไม้ ต้นไม้ต้นเดียวในระยะจากโคนต้นจนถึงยอดมันนะมันจะมีกล้วยไม้ขึ้นตามกิ่งมันจะปะปลายใช่ไหมแสดงว่าต้นไม้ต้นนี้ก็ มีน้ำเลี้ยงเยอะแล้วก็ อุดมสมบูรณ์ มันก็จะมี สังเกตได้ว่ามันก็จะมีพวกสัตว์พวกอะไรมาอยู่ด้วยเห็นไหมมาอาศัย ก็คือความอุดมสมบูรณ์ธรรมชาติตรงนี้มันก็จะมีมากขึ้น
ค่ะ อันนี้ชื่อต้นอะไร
ต้นติ้วป่าค่ะ
แล้วสังเกตดูว่ากล้วยไม้มันขึ้นตรงไหน
ขึ้นบริเวณที่มีความชื้นแล้วก็บริเวณที่แบบว่า ผิวมันขรุขระออกมาเลยค่ะ
ตรงที่ผิวมันแตกใช่ไหมคะเปลือกมันแตก
ค่ะ
มันจะขึ้นกล้วยไม้ตรงนั้นใช่ไหมคะ
ค่ะ
ถ้าต้นอย่างนี้จะเห็นมันขึ้นเยอะกว่าต้นที่เป็น
ผิวเรียบ
ผิวเรียบใช่ไหม
เรียบค่ะ
ค่ะ
ต้นนี้มีไหมคะ
ไม่มีค่ะ
ไม่มีค่ะ
ต้นนั้นก็ไม่มีต้นนี้ก็ไม่มี
เฉพาะต้นติ้ว
มีต้นนี้ค่ะ
บันทึกไว้
ค่ะ
พวกเราสำรวจป่าก็พบว่าในป่ามีต้นไม้มากมายหลายชนิด เช่น ต้นเชือก ต้นลัง ต้นจิก ต้นประดู่ ต้นหนามแท่ง ต้นโพ และต้นพุทราป่าค่ะ สิ่งมีชีวิตที่พบหลายชนิด เช่น ผีเสื้อ แมงมุม แมลง สิ่งที่น่าสนใจคือกล้วยไม้ป่าที่เกิดเองตามธรรมชาติ และพบว่ากล้วยไม้ที่สำรวจ มักจะอาศัยอยู่บนต้นไม้ที่มีลักษณะเปลือกของลำต้นมีความชุ่มชื้นสูงค่ะ
ได้เห็นว่ากล้วยไม้ช่อนั้นช่อใหญ่ๆแต่ว่าเขาโดนสูงเมื่อไหร่พวกเธอว่าเป็นอีหยังนั่นต้นกล้วยไม้อีหยัง
เอื้องคำค่ะ
เอื้องคำบอกมีดอกสีหยังนะ
ดอกสีเหลืองค่ะ
เวลาเห็นจังสีแล้วนี่เวลาเขาไปเห็นจากท่องเที่ยวก็จะซื้อไปอยู่ตลาดลาวแม่นบ่
ค่ะ
เธอก็ต้องบอกเพิ่นว่าบ่ต้องซื้อหรือว่าก็แนะนำว่ามันมีหน่อย
แห่งเขาไปสนับสนุนซื้อไปทั้งจะร้าย
แม่นแล้วก็ที่สำคัญ ตัวพวกเฮานี่แหละควรสิอนุรักษ์มันไว้นะครับเวลาเห็นเขาเจ้ามาเก็บนี่ก็คือต้องมาบอกเขาเจ้ามาเนี่ยมาบอกเลยว่าเก็บบ่ได้มันมีน้อยสั่นสิก็บอกเขาเจ้าไป
แล้วอาจจะว่าทุกเนี่ยเป็นพืชเศรษฐกิจเลยที่ครับส่งออกเลยที่ครับ
ขามลาว
ส่งออกขามลาวครับ
เราจากพื้นที่ที่พวกเธอสำรวจมาเบิดทั้งหมดนี่พวกเธอว่าโรงเรียนเฮามันมีกล้วยไม้ชนิดใดหลายที่สุด
เอื้องคำค่ะ
ลักษณะของใบมันเป็นแบบใด
ลักษณะของใบเอื้องคำนี่มันก็จะเป็นแบบว่าแข็งรูปไข่ค่ะเรียงสลับไก่ยอดมีสีเขียวเข้มค่ะ แล้วก็ยาวประมาณ 10-15 เซนติเมตรค่ะ ในต้นหนึ่งนี่จะมีประมาณ5-6 ใบค่ะ
ในต้นหนึ่ง
ค่ะ
แล้วสภาพที่มันอยู่มันจะเป็นสภาพแบบใด
สภาพที่แบบว่าอากาศชื้นมีความชื้นสูงค่ะ
แต่ว่าตอนนี้มันสิคือมันหน่อยลงมันมาเพราะว่ามันสิมีหลายฤดูช่วงไหน
ในช่วงฤดูฝนค่ะเพราะว่าต้นไม้มันจะชุ่มชื้นนะคะแล้วก็มันก็จะออกดอกพร้อมค่ะช่วงนี้
ดอกมันสีหยัง
ดอกสีเหลือง
สีเหลือง
สีเหลืองแสดงว่า พื้นที่นี้มันก็สิมีเอื้องคำเนาะหลายแต่ถ้าก็ต้อง ขยายพันธุ์ออกไปอีกให้มันมีหลายไปกว่านี้เขาสือไปเหตุเป็นพืชเศรษฐกิจอะไรเด้ไม่ใช่ไม่มาว่าสำรวจแบบนี้แล้วเป็นในน้ำผู้ปกครองไปบอกพ่อแม่ว่า แม่แม่ยุ่งเนี่ยข่อยกล้วยไม้สีหลายหลายไปแกะไปขายก็ได้ก็ต้อง
จังหวัดหนองคายเคยเป็นจังหวัดที่ติดอันดับเมืองน่าพักผ่อนมากที่สุดในโลกเมืองหนึ่ง เพราะมีผู้คนที่เป็นมิตรยิ้มแย้มแจ่มใส และอุดมไปด้วยทรัพยากรธรรมชาติที่ยังมีความอุดมสมบูรณ์อยู่สูงครับ เป็นเพราะทุกคนให้ความสำคัญในการดูแลและปกป้องรักษา อย่างที่น้องๆโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 27 ได้ทำอยู่ครับ ไม่ได้หวังให้เป็นเมืองที่ติดอันดับโลก แต่เพราะเป็นบ้านเป็นประเทศของเราเอง ถ้าเราไม่ช่วยกันดูแลแล้ว ต่อไปเราจะเหลืออะไรไว้ให้ลูกหลานล่ะครับ
จากคนที่มีหัวใจเท่าแผ่นฟ้า จะทำด้วยหัวใจ